สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับณวินาทีนี้ครับไม่มีใครไม่รู้จักกับ Pop It ครับของเล่นสุดยอดฮิตแบบดังระเบิดระเบ้อมากครับไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะครับแต่ทั้งโลกครับเขาเล่นกันทั้งโลกเลยครับในวิดีโอนี้ผมได้ออกไปหาซื้อ Pop It ในสถานที่ที่แตกต่างกันห้าที่เพื่อนำมาเปรียบเทียบกันนะครับว่า Pop It ที่ซื้อมาในแต่ละที่เนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับมามามาดูกันดีกว่า
ห้าห้าห้า Infinity
ก่อนอื่นนะครับถ้าใครยังไม่เคยเล่น Pop It ตัวนี้นะบอกเลยว่าเฉยเฉยอืมคุยกับเขาไม่รู้เรื่องแน่นอนครับตอนแรกที่ผมรีวิวนะครับตอนนั้นวิดีโอผมตั้งชื่อให้มันว่าแป้นหรรษานี่ตัวนี้นี่ทำนี้แอบแป้นหรรษาจำได้ไหมครับตอนนั้นมันยังไม่ได้ดังมากเท่าไหร่ครับยังไม่ค่อยมีร้านขายครับแต่ทุกวันนี้ไปดูสิครับทุกร้านที่เป็นร้านขายของเล่นร้านขายของชำหรือแม้แต่ร้านยาก็มีเจ้า Pop It ตัวนี้วางขายครับเฮ้ยมันฮิตกันแบบเปี้ยงป้างระเบิดระเบ้ออะไรขนาดนี้ครับขณะที่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ของใหม่นะครับเจ้า Pop It ตัวเนี้ยเอาก่อนที่ผมรีวิวนะมันมีมาก่อนหน้านั้นแบบ สองสาม ปีแล้วซะด้วยซ้ำนะครับแต่มันเพิ่งมาดังตูมตามตอนนี้ครับทุกวันนี้เวลาผมผ่านร้านพวกนี้ครับยังเห็นมีเด็กแบบยืนเลือกซื้ออยู่เลยนะครับซึ่งแบบกลายเป็นของเล่นยอดฮิตที่ต้องมีทุกบ้านซะด้วยซ้ำนะครับทีนี้ครับอะไรที่มันฮิตมากๆอย่างเงี้ยมันก็จะมีหลายเกรดมาครับหลายเกรดหลายราคาหลายคุณภาพหลายขนาดหลายไซส์หลายรูปแบบหลายสีโอ้เยอะแยะไปหมดเลยครับซึ่งตรงนี้สถานที่ซื้อก็สำคัญใช่ไหมล่ะอย่างที่บอกไปในตอนต้นนะครับว่าผมไปหาซื้อในห้าสถานที่ที่แตกต่างกันผมจะลองมาเปรียบเทียบให้ดูครับว่าเวลาซื้อ Pop It แต่ละที่เนี่ยมันออกมาเป็นยังไงครับมันได้มาของเป็นอย่างไรบ้างนะครับก่อนอื่นผมต้องชี้แจงให้ฟังตรงนี้ก่อนนะครับว่าอันนี้เป็นแค่ตามร้านที่ผมหาซื้อได้แถวบ้านนะครับอย่างจริงๆเนี่ยผมซื้อร้านทุกอย่างยี่สิบนะครับก็ไม่ได้แปลว่าร้านทุกอย่างยี่สิบทุกร้านจะเป็นของแบบนี้หมดนึกออกใช่ไหมอันนี้ผมแค่เอามาเปรียบเทียบให้ดูตามเท่าที่ผมหาเจอมาแถวบ้านผมอำเภอนาทวีนี้นะครับมาทางนั้นเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าทั้งห้าที่ที่ผมซื้อมามีอะไรแล้วคุณภาพมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับไปร้านที่หนึ่งทุกอย่างยี่สิบอ่ะนี่ครับเจ้า Pop It ตัวเล็กๆสองตัวเนี่ยผมซื้อมาจากร้านทุกอย่างยี่สิบนะครับซึ่งมันเล็กมากเลยเห็นไหมก็อย่างที่บอกนะครับว่าร้านทุกอย่างยี่สิบมันก็ต้องแบบว่าของเล็กๆหน่อยนะถ้าเป็นแบบอื่นที่เป็นรูปเป็นอะไรชิ้นใหญ่ๆอ่ะมันขายยี่สิบบาทไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ซึ่งสองอันเนี้ยไม่ใช่ยี่สิบบาทเลยตัวนี้ยี่สิบห้าบาทตัวนี้สิบห้าบาทแต่ว่าขายร้านทุกอย่างยี่สิบนะ <laughs> ผมก็งงเหมือนกันครับทำไมก็ไม่ขายยี่สิบไปเลยงงเออกก็ไม่รู้ครับเขาขายแบบนี้ก็ก็ว่าตามนั้นนะครับเราลองมาดูคุณภาพจากร้านทุกอย่างยี่สิบนะครับว่าเป็นยังไงนะครับซึ่งอันเนี้ยผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรอยู่แล้วครับอ่าไม่ได้ว่าว่าร้านทุกอย่างยี่สิบไม่ดีนะแต่หมายถึงว่าก็แบบของอยู่ในเรทยี่สิบบาทอ่ะมันจะคุณภาพดีได้มากสักเท่าไหร่เชียวนะครับมันก็คืออย่างน้อยแบบพอเล่นได้ประมาณนั้นไม่ได้ถึงกับขั้นว่าเล่นแล้วได้เหมือนจริงเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะมีตัวเนี้ยที่แปลกประหลาดหน่อยแปลกตาไปหน่อยนะครับเพราะว่าปกติถ้า Pop It แบบธรรมดาทั่วไปคลาสสิกเลยอะมันจะเป็นแผ่นอย่างนี้ใช่ไหมครับกดแล้วก็ป๊อปป๊อปฮะแต่เจ้าตัวนี้ครับปุ่มมันเล็กเป็นพิเศษครับผมซูมเข้าไปสุดอ่ะเนี่ยปุ่มเล็กมากเนี่ยเพื่อนดูครับ แล้วถ้ากดลงไปมันก็แบบ ไม่ป๊อปด้วย กดไม่ลงด้วยซ้ำ <laughs> แล้วปุ่มเล็กมากอ่ะแบบมือผมกดยากมากเลย แต่ลูกสาวผมมาพอเล่นได้นะครับผมผมมากดเล่นยากมากเลยมือมันช่องเล็กมากจริงๆเอออึ๊บอึ๊บอึ๊บอ่ะเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยใช่ไหมตัวนี้เป็น Pop It ที่ไม่มีเสียงเลยครับอ่านี่ด้านด้านนี้อาจจะป๊อปก็ได้นะอ่ะลองดูดิโอ้โหพอกันเลยไม่ป๊อปเลย <laughs> ไม่ป๊อปแล้วกดยากด้วยครับเออแล้วคุณภาพพลาสติกก็แบบบางเฉียบแบบว่าแบบงองอดูดิบิดบิดงองอเห็นไหม ก็ทำไงได้นะก็มันเป็นของแค่สิบห้าบาทซึ่งราคาถูกมากเพื่อนๆไม่สามารถหาแบบเนี้ย สิบห้าถึงยี่สิบ บาทได้แน่นอนผมบอกเลยครับไม่มีทางเลยครับอ่ามันได้ประมาณนี้ก็โอเคถือว่าอ่าอาจจะไม่ได้เอาไว้กดแบบป๊อปได้มากเอาไว้หยำเล่นแล้วกันโอ้ยหยำเล่น <laughs> เอออ่ะนี่ตัวหนึ่งเป็นอันนี้นะครับแล้วผมก็เจออีกตัวหนึ่งเป็นเหมือนพวงกุญแจอ่าถ้าเป็นตัวนี้ค่อยดูมีลุ้นหน่อยเนาะมันค่อยดูแบบเหมือนของจริงหน่อยนะครับลองฟังดูนะว่ามันจะป๊อปได้เหมือนกันหรือเปล่านะครับฟังนะ เฮ้ยด้านนี้ไม่ป๊อปแสดงว่าต้องอีกด้านหนึ่งเพราะ pop it ทุกตัวเหมือนกันครับด้านหนึ่งจะป๊อปด้านหนึ่งไม่ป๊อปครับไม่ใช่ของแท้เนาะอ่ะมาลองดูนี้ฟังนะ เฮ้ยป๊อปอยู่เฮ้ยได้ เฮ้ยได้เหมือนกันนะเฮ้ย อ่าเฮ้ยถือว่าได้ครับกดเล่นได้ไหมก็กดได้อันนี้มันเป็นพวงกุญแจไงส่วนตัวนี้ข้อดีคือมันเล็กกระทัดรัดเราสามารถพกใส่กระเป๋าไปได้ง่ายๆนะครับยิ่งอันนี้ยิ่งสบายเลยเป็นพวงกุญแจห้อยติดกระเป๋าได้เลยครับพร้อมเล่นทุกเมื่อครับมีห้าปุ่มด้วยแต่นี้ก็ไม่รู้แข่งกับใครครับเหมือนเรากดเล่นเองอ่ะเป็น fidget toy ซะมากกว่านะครับอันนี้อ่ะกดเล่นห้าปุ่มไปมาครับอ่ะ ประมาณนี้นะครับอ่ะทั้งสองตัวนี้นะครับสองตัวแรกจากร้านทุกอย่างยี่สิบครับเป็นประมาณนี้ครับสองร้านหน้าโรงเรียนอ่านี่ครับสำหรับร้านหน้าโรงเรียนนะครับก็จะคล้ายๆเลยนะครับจะคล้ายๆกับตัวคลาสสิกที่ผมซื้อมาเลยนะแต่ว่ามันเป็นรูปร่างนะครับซึ่งเท่าที่ผมทดลองสัมผัสดูนะครับมาผมเปรียบเทียบกับตัวนี้เป็นหลักแล้วกันนะที่ผมซื้อมานี่นี่เพื่อนๆดูความอ่อนบางของพลาสติกนะครับจึ๊กจึ๊กจึ๊กนี่เห็นไหมครับจะดูตัวนี้ครับ อ่อนกว่ามากใช่ครับคือพลาสติกมันอ่อนกว่าพอสมควรเลยนะครับอันนี้จะแบบแข็งเป็นรูปเห็นไหมปุ๊บปุ๊บเป็นรูปอย่างนี้ดีอันนี้มันจะแบบค่อนข้างจะย้วยๆหน่อยนะครับแต่ถามว่ากดได้ไหมต้องลองดูครับมาลองมาลองกดดูกันดูนะครับ เฮ้ยมีเสียงได้ เฮ้ย ผ่านผ่านเลยครับได้เลยเอาฟังเปรียบเทียบใกล้กัน อาจจะเสียงไม่ดังเท่านี้นะครับเพราะพลาสติกมันบางกว่าแต่ถามว่ากดมีเสียงไหมมีเสียงเช่นกันนะลองดูอีกด้านหนึ่งสิ อ๋อด้านนี้ก็ไม่ค่อยมีเฮ้ยแต่ก็ถือว่าได้นะ พอก๊อบแก๊บหน่อยแต่ว่าจะแข็งกว่าด้านเมื่อกี้มันจะไม่ค่อยแบบป๊อปไม่ค่อยแบบตามมือไปเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเพื่อนดูตรงนี้ครับเวลาผมกดนี่นะนี่ตรงขอบนี้ยุบเข้ามาเลยเวลาผมกดดูนะ เห็นไหม เพราะมันบางไงนะเนี่ยเนี่ยดูดิดูถ้าเป็นตัวนี้นี่ไม่มีครับไม่มีครับที่ขอบจะย่นดูนะ เห็นไหม แข็งเป๊กเลยอ่ามันต่างกันนะครับก็ธรรมดาเนาะอันนี้ผมถือที่รถเข็นหน้าโรงเรียนครับนี่นี่ประมาณนี้ร้านเป็นพวกอย่างนี้ครับนึกออกไหม ซึ่งอันเนี้ยราคาหกสิบบาทครับก็ต้องบอกว่าแพงกว่าสั่งซื้อออนไลน์นิดนึงแต่ก็ไม่ได้มากครับข้อดีตรงนี้คือเราได้เห็นของได้เห็นสีได้ทดลองจับดูเลยครับถ้าเป็นซื้อของออนไลน์จะไม่ได้เห็นครับต้องเดาเอาเองแล้วแต่ดวงแล้วแต่เวรกรรมนะครับอันนี้คือเราได้จับเลยอย่างนี้นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัวที่ซื้อหน้าโรงเรียนครับถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้เลยครับไม่มีปัญหาอย่างน้อยคือมันมีเสียงป๊อปป๊อปอย่างนี้ก็ถือว่าฟินแล้วนะอ่ เล่นแข่งกันไปเลยนะครับกติกาก็ตามที่ผมเคยสอนไปนะครับอ่าโอเคไปเราไปดูร้านที่สามกันดีกว่าครับ ร้านที่สามร้านขายของเล่น นี่ครับอันนี้ก็คือจะขนาดใหญ่กว่าหน่อยหนึ่งนะครับอ่ะนี่อันนี้ขนาดปกติครับอันนี้ขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นมานะครับตัวนี้ผมซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับก็ถือว่าแพงพอสมควรนะครับคืออันเนี้ยต้องบอกก่อนเลยว่าจุดด้อยของร้านขายของเล่นพวกเนี้ยคือราคาเขาสูงนะถ้าเป็นร้านทุกอย่างยี่สิบแล้วหน้าโรงเรียนจะราคาไม่แพงมากเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นร้านที่แบบขายของเล่นโดยเฉพาะเลยอ่ะมันจะราคาสูงนิดนึงครับแต่ข้อดีก็คือมีหลายราคาหลายรูปแบบหลายเกรดมากเหมือนอย่างเจ้าตัวเนี้ยมันไม่ได้มีแค่หัวใจครับมีเยอะมากครับมีหัวใจมีหกเหลี่ยมมีวงกลมมีรูปแบบเอเลี่ยน Among Us อะไรพวกเนี้ยคือมีเยอะมากครับมีรูปแบบให้เราเลือกเยอะมากแต่ที่บอกราคาก็จะสูงขึ้นนิดนึงเพราะร้านพวกนี้เหมือนประมาณว่าเขาต้องเสียค่าเช่าที่หรือว่าแบบต้องบวกกำไรเยอะหน่อยอะพูดง่ายๆนะครับนั่นแหละก็แลกกันจ่ายราคาแพงขึ้นหน่อยแต่มีทางเลือกให้เราเลือกเยอะนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อดีอีกอย่างก็คือเราได้ลองจับสัมผัสดูเลยต่างกับซื้อออนไลน์ด้วยเหมือนกันนะอ่ะโอเคอันนี้มันแล้วแต่คนซื้อนะครับเรามาดูของเราก่อนดีกว่านะครับสำหรับร้านขายของเล่นตัวนี้นะครับอ่ะตัวหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแป้นใหญ่นะเขามีปุ่มเยอะมากตัวจำนวนปุ่มเนี่ยมันแล้วแต่รูปร่างด้วยบางทีถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมอ่ะมันก็ปุ่มมากกว่าใช่ไหมถ้าเป็นรูปอื่นก็จะปุ่มน้อยกว่าอะไรเงี้ยแล้วแต่นะครับเรามาลองดูคุณภาพของเขากันดีกว่านะครับถ้าเป็นตามมาตรฐานที่ถือว่าโอเคหน่อยนะครับก็คือเหมือนตัวเนี้ยด้านหนึ่งจะป๊อปด้านหนึ่งจะไม่ป๊อปประมาณนั้นอันนี้ถ้าตัวนี้ด้านหนึ่งป๊อปด้านหนึ่งไม่ป๊อปก็ถือว่าโอเคนะดีกว่าไม่ป๊อปทั้งสองด้านนึกออกไหมอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่ตรงนี้เจอตัวงานครับ นะครับแอบบิ่นเล็กน้อยครับอ่าแต่ก็ไม่มีปัญหามันไม่ได้มีผลต่อการเล่นนะครับเรามาลองดูกันนะครับว่าตัวนี้มันจะป๊อปหรือเปล่านะครับ ว้าวได้ป๊อปอ่า การจะทดสอบว่าป๊อปดีหรือไม่ดีให้ใช้นิ้วรูดครับนี่นิ้วรูดแบบนี้นะครับดูนะครับ รูดไปเลยครับ อ่าถ้าอย่างนี้ผ่านครับรูดแล้วป๊อปอย่างนี้ได้ อ่าโอเคเห็นไหม อึ๊บ เห็นนะ ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้โอเคครับแต่ไม่ได้แค่ด้านเดียวครับถ้าด้านนี้รูดไม่ไปดิ เห็นไหม อ่าคือมันจะป๊อปด้านหนึ่งนะครับเนี่ยรูดไม่ไปอ่าเฮ้ยเมื่อกี้ร้านจากหน้าโรงเรียนมันรูดไปไหมลืมรูดเหมือนกันนะดูที ด้านนี้อีกด้านอีกด้าน อ่ากลับด้านก่อนเมื่อกี้ร้านหน้าโรงเรียนนะลองรูดดู รูดไม่ค่อยไปครับตัวด้านข้างมันแข็งนะอ่าโอเคมาตัวนี้ครับรูดไปรูดไปมากเลยครับแต่ด้านนี้ไม่ค่อยไปแต่ก็เหมือนกันฟังเสียงครับ อ่าใช่ด้านนี้ไม่ค่อยป๊อปนะครับเสียงที่ปึกปึกนี่คือเสียงนิ้วผมกระแทกกับโต๊ะครับ <laughs> เห็นไหมจะไม่ค่อยป๊อปนะครับด้านนี้อ่าแสดงว่าก็ต้องเล่นด้านนู้นแหละถึงจะป๊อปอ่าแต่ถ้าถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ครับถ้าการเล่นแข่งกันนะกดได้ด้านนี้เหมือนกันนะเอาใหม่ด้านนี้ดูนะครับรูดได้เลย ผ่านรูดอย่างนี้ได้คือผ่านเลยครับกดกระป๊อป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 โอเคเยี่ยมก็อย่างที่บอกนะครับว่าราคาสูงขึ้นนิดนึงเป็นตามร้านขายของเล่นก็เลยคุณภาพก็เลยแบบขยับขึ้นมานิดนึงนะครับความแข็งแรงตรงนี้ก็ยังไม่ได้สุดเท่านี่มันจะมีความแบบ ย้วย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 อย่างนี้นะครับยังไม่แข็งเท่านี้ตัวนี้ดูดินี่ นี่แข็งเป๊กเลยนะครับไม่ได้ย้วยขนาดนั้นอันนี้ก็ยังถือว่าเป็นพลาสติกที่อ่อนนะครับแต่ก็แข็งกว่าตัวไดโนเสาร์เมื่อกี้ที่เป็นร้านขายของเล่นในโรงเรียนนิดหนึ่งนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับคุณภาพของ Pop It ที่ซื้อจากร้านขายของเล่นนะครับร้านประมาณนี้ครับที่ผมซื้ออ่าเป็นร้านขายของเล่นโดยเฉพาะเลยครับตอนนี้เอา Pop It มาโชว์ข้างหน้าเลยครับ <laughs> อ่ะโอเคไปเราดูต่อไปกันดีกว่านะครับ ร้านที่สี่ ออนไลน์ <laughs> ใช่แล้วครับอ่ะนี่ครับสองตัวนี้ครับคือทุกวันเนี่ยการซื้อออนไลน์เป็นอะไรที่ง่ายที่สุดและราคาดีที่สุดครับมีให้เราเปรียบเทียบได้หลายร้านเลยสมมุติว่าเราเข้าแอปช้อปปิ้งสักแอปหนึ่งนะครับอาจจะ Shopee จะ Lazada เจ ดี Central อะไรก็ว่าไปครับเข้าไปปุ๊บพิมพ์หาว่า Pop It อย่างเงี้ยโอ้โหร้านขึ้นมาเป็นร้อยร้อยร้านเลยครับเราสามารถเลือกได้เลยครับว่าเฮ้ยร้านนี้ราคาเท่าไหร่มีรูปแบบไหนบ้างมีสีอะไรบ้างใช่ไหมไม่ถูกใจก็ไปร้านต่อไปไม่ถูกใจก็ไปร้านต่อไปซึ่งการซื้อแบบเนี้ยชีวิตจริงมันทำไม่ได้เราอาจจะไล่หาดูได้แค่แบบ สามสี่ ร้านแต่แบบโหเราต้องยอมลงทุนเหนื่อยขนาดนั้นเลยเหรอครับการซื้อออนไลน์มันเลยเป็นเรื่องที่ง่ายมากแล้วทุกคนตอนนี้สั่งออนไลน์กันหมดเลยครับแต่ข้อเสียก็คือเราต้องเสียค่าส่งเพิ่มและอาจจะต้องรอนานหน่อยอย่างสองตัวเนี้ยของผมอ่ะโอเคมันเป็นร้านในไทยครับมันก็เลยไม่ได้นานมากแต่เดี๋ยวร้านที่ห้าร้านต่อไปครับเป็นการสั่งออนไลน์แต่จากต่างประเทศครับรอนานมากรอจนเหงือกแห้งเลยครับ <laughs> อ่ะอันนี้เรามาดูกันตัวนี้กันก่อนละกันนะครับสั่งออนไลน์มาครับผมสั่งมาสองตัวนี้นะก็มีความแตกต่างกันทั้งสองตัวเลยแต่ถ้าถามว่าเรื่องคุณภาพนะผมบอกเลยนะครับว่าคุณภาพดีกว่าทั้งสามร้านที่ซื้อมาก่อนหน้านี้ทั้งหมดเลยอ่าอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวหรือว่าเป็นอันที่ผมเจอมานะครับแต่เดี๋ยวดูอันที่ห้าผมบอกเลยครับเละ <laughs> เอาอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับอ่ะตัวนี้อันดับแรกก็คือเนี่ยคือแบบสุดคลาสสิกเลยที่ผมรีวิวไปนะครับตัวนี้แหละคือตัวที่ดีที่สุดและเท่าที่ผมเคยมีครับทั้งตัวพลาสติกที่แข็งแรงมั่นคงแล้วก็แบบกดก็ป๊อปดังเฮ้ยด้านนี้ไม่ดังอีกแล้วเอาไหมเปลี่ยนด้านเปลี่ยนด้านก่อนเหมือนเดิมแบบมันข้อเสียคือดังด้านเดียวนะครับคือมันเกือบจะเสมือนจริงแหละถ้าเป็น Pop It ของแท้นี่คือดังปุ๊บปุ๊บปุ๊บสองด้านเลยอ่ะแต่อันนี้ก็ใกล้เคียงของจริงแต่แค่ดังด้านเดียวเท่านั้นนะครับอ่ะนี่ใช่ไหมตรงนี้ครับ แล้วก็รูดได้อย่างที่บอกครับ เฮ้ยเฮ้ยรูดไม่ค่อยไปตัวนี้อ้าวเฮ้ย เออรูดได้รูดได้อยู่อาจจะไม่ได้คล่องเท่านู้นนะครับ แต่ฟังเสียงครับเสียงมันดังมาก ดังกว่าเพื่อนเลยผมมองว่าตัวนี้คือดีที่สุดแล้วเท่าที่ผมมีนะครับกับอีกตัวหนึ่งครับที่ซื้อมาพร้อมกันร้านเดียวกันเป๊ะเลยครับตรงนี้จะมีความแตกต่างคือที่แต่ละปุ่มมีเป็นรูปไดโนเสาร์ตัวนี้เลยด้วยนะครับมองเห็นไหมนี่เพื่อนๆดูใกล้ๆนี่เห็นไหมครับ ที่แต่ละปุ่มจะมีเป็นรูปไดโนเสาร์อยู่ที่ตัวปุ่มเลยอันนี้มันดูพรีเมียมมากขึ้นมากว่าตัวอื่นๆเลยนะครับเออแปลกใจเหมือนกันนะซื้อร้านเดียวกันเลยร้านถ้าเป็นตัวธรรมดาไม่มีลายอะไรแต่พอเป็นรูปร่างเงี้ยเฮ้ยมีเป็นลายขึ้นมาครับและที่สำคัญตัวนี้ครับป๊อปทั้งสองด้านครับแต่ก็มาติดตรงที่ป๊อปไม่ดังครับโอ้อุตส่าห์ป๊อปสองด้านดันไม่ดังนะครับอ่าเพื่อนฟังเสียงนะครับ เนี่ยมันดังอยู่ในประมาณเนี้ยแบบปุ๊บเห็นไหม มันป๊อปแต่มันไม่ดังมากอ่ะอีกด้านหนึ่งอันนั้นป๊อปไปแล้วดี เห็นไหม ป๊อปเหมือนกันอ่า อันนี้คือดีมากป๊อปทั้งสองด้านนะครับนี่คือตัวลูกรักของลูกผมเลยครับลูกผมชอบมากครับกลายเป็นคนชอบไดโนเสาร์อยู่แล้วครับแล้ว Pop It มาชอบอีกกลายเป็นว่า Pop It รูปไดโนเสาร์เป็นชอบแบบเบิ้ลเลยครับแกเล่นตัวนี้ทุกวันเลยครับวันหนึ่งไม่รู้กี่สิบรอบครับผมแข่งจนผมแพ้ลูกครับผมนะครับเนี่ย <laughs> อ่ะนี่ตัวนี้ป๊อปทั้งสองด้านนะเฟี้ยวนะแต่อย่างที่บอกแหละติดตรงที่เสียงมันไม่ดังเท่าเออทำไมมันทำให้มัน perfect เลยไม่ได้หรือไงเนาะอุตส่าห์แบบป๊อปทั้งสองด้านแทนที่ให้เสียงดังด้วยอ่ะเดี๋ยวผมเปรียบเทียบไปดูฟังเสียงนะครับว่าความแตกต่างของป๊อปทั้งสองอันเป็นยังไงนะครับดูนะครับ ตัวนี้ เห็นไหม เห็นไหมรู้ถึงความแตกต่างไหมมันต่างกันพอสมควรเลยนะครับเสียง ฮะ เห็นไหมครับแต่มันดีตรงที่ป๊อปทั้งสองด้านนี่แหละพอกลับมาอีกด้านหนึ่งก็ยังป๊อปแบบเดิมอยู่ อาจจะไม่ดังแต่ป๊อปครับกดลงง่ายนะครับพวกเนี้ยอะ ด้านนี้ป๊อปเสร็จปุ๊บไปด้านนี้ไม่ค่อยป๊อปกดยากหน่อยบางทีกด ไม่ไม่ลงต้องแบบกดต้องย้ำอีกทีอะไรอย่างเงี้ยอ่าเนี่ยด้านนี้ไม่ดังเลยเห็นไหมกลายเป็นแบบนุ่มๆยุบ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 ไปเลยอย่างเงี้ยครับอืมน่าน่าเสียดายนะครับอ่ะก็เป็นอย่างนี้นะครับสำหรับร้านที่สี่นะครับร้านสั่งออนไลน์จากร้านในประเทศไทยนะครับในส่วนตัวผมมองว่าสองตัวนี้คือตัวที่ดีที่สุดเท่าที่ผมมีอยู่แล้วนะครับร้านที่ห้าออนไลน์ต่างประเทศอ่าใช่แล้วครับสั่งของออนไลน์บางทีมันก็มีจากต่างประเทศบ้างนะครับซึ่งประเทศนั้นก็ไม่พ้นที่ไหนหรอกครับจีนนี่เองนะครับ <laughs> ตัวนี้ครับต้องบอกเลยว่าคุณภาพไม่เท่ากับตัวเมื่อกี้ครับและรอนานด้วยครับตัวนี้ผมรอประมาณสองอาทิตย์กว่าๆเนี่ยนานมากไม่แน่ใจว่าเพราะติดสถานการณ์โควิดด้วยพอดีหรือเปล่าหรือว่ายังไงครับแต่รอนานนานเหลือเกินครับรอนานเสร็จไม่พอพอของมามันไม่ได้คุณภาพครับคือทั้งหมดเนี่ยผมซื้อแล้วเนี่ยก็หมดเลยนะแต่แต่ละตัวเนี่ยมันแตกต่างกันหมดเลยครับเหมือนอย่างพวกตัวที่เป็นรูปร่างเนี่ยตัวคนเนี่ยมันจะดีสุดตัวนี้จะรองลงมาส่วนตัวนี้ห่วยสุดเลยเออมันมีความแตกต่างกันทั้งที่เป็นร้านเดียวกันเลยนะครับคล้ายๆว่าการผลิตมันไม่มาตรฐานอะไรประมาณนั้นนะส่วนตัวนี้ก็กลางๆไม่ได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไม่ได้แย่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเล่นได้แบบพอดีพอดีห้าสิบ ห้าสิบทำไมตัวนี้ห้าสิบ ห้าสิบนะครับอ่ะข้อเสียสองก็คือนานและคุณภาพไม่ได้มาตรฐานแต่ข้อดีคือถูกครับราคาถูกมากครับอันนี้แบบตัวละประมาณสี่สิบบาทได้ถือว่าราคาดีนะถ้าเป็นราคาเราจะไปเป็นตัวลวดลายแบบเนี้ยหกสิบประมาณนั้นครับอ่ะมาเราดูกันครับอันแรกนี่เห็นชัดเลยครับซื้อมาเล่นได้ไม่กี่วันครับขาเสียแล้วครับดูดิ ขาเฉยเลยครับเฮ้ยเหตุผลที่มันขาดนี้นะครับเพราะว่ามันกดไม่ค่อยได้เดี๋ยวนี้นี่ด้านนี้เลยนี่ มันแข็งกว่าเพื่อนครับคือตัวอื่นน่ะตัวเก่านี้นะอ่ะด้านที่เสียงไม่ดังครับมันจะนุ่มๆครับปุ๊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 บนุ่มๆยุบๆใช่ไหมครับแต่สำหรับตัวนี้ครับมันแข็งครับแข็งจริงครับแบบปุ่มแบบมันแข็งเลยอ่ะแบบกึบแบบกดไม่ค่อยลงอ่ะหรือบางทีกดแล้วมันก็เด้งกลับขึ้นมาอย่างเงี้ยเออเหมือนคุณภาพมันมันมันไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับเนี่ยเนี่ยอ่ะเนี่ยเด้งกลับมาแล้วเห็นไหม เออคุณภาพมันไม่ไม่ไม่ค่อยสุดเท่าไหร่อ่ะเหมือนด้านเนี้ยจะแข็งมากๆนะครับทำให้ขาดง่ายเห็นไหมพอขาดเสร็จแต่พอด้านหนึ่งอ่ะป๊อปโหดนะอันนี้คือป๊อปโหดเสียงดังมากนะครับ ดูดิ แค่แบบแตะโดนนิดเดียวบุ๊บไปเลยดูนะไม่ต้องกดเลยนะนี่แค่แตะโดนกึบกึบเลยเห็นไหมเสียงดังมาก มันเป็นเสียงดังแบบปอมๆแปลกๆอะนะนะ อ่านะเออก็ข้อดีข้อเสียไปแต่อย่างที่บอกนะไม่ทนขาดไปแล้วหนึ่งซึ่งงานต่อไปมันรู้สึกสีไหนนะมันใกล้จะขาดแล้วอ่านี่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 ตรงนี้เห็นไหมครับนี่เห็นไหมมันใกล้จะขาดแล้วครับ <laughs> ผมโดนลูกผมเล่นงานแน่เลยถ้าทำขาดเนี่ยครับตัวโปรดลูกผมเช่นกันครับตัวนี้ลูกผมชอบมากเพราะว่าลายมันสวยครับแต่ก็มาขาดซะแล้วนะครับเอออ่ะแล้วก็ไปดูตัวต่อไปครับอ่ะตัวนี้เป็นตัวลายแบบว่าเครื่องดื่มชานมไข่มุกอะไรอย่างนี้นะครับตัวเนี้ยก็จะคล้ายๆกันพลาสติกมันก็จะไม่ได้ดีมากพลาสติกก็จะย้วยๆย้วยๆหน่อยนะครับตรงส่วนตัวตัวนี้มีปัญหาเล่นได้ปกตินะมันก็จะอ่อนหน่อยนึงซึ่งไม่ปัญหากดได้กดได้กดได้นะครับแต่มันมีปัญหาตรงด้านบนนี่ครับด้านบนที่เป็นสีชมพูเนี่ยอ่ะเพราะว่ามันเป็นเหมือนส่วนที่บางกว่าผมบอกไม่ถูกมองข้างก็ไม่เห็นนะรู้แต่ว่าส่วนข้างบนตรงนี้บางครับเวลากดมันมันกดไม่ค่อยลงมันจังหวะเหมือนมันแบบมันกดแล้วโดนพื้นก่อนมันยวบลงไปมากเกินไปอ่ะเกินกว่าตรงนี้อ่ะอ่านะมันควรจะต้องเป็นแบบให้เหมือนกันทั้งหมดเลยนึกออกไหมเนี่ยเนี่ยกดไม่ค่อยลงเห็นไหมมันควรจะต้องให้เหมือนกันทั้งแผ่นไปเลยจริงๆไหมเหมือนความหนาเท่านี้ตัวนี้ควรทำหนาเท่านี้ครับแต่นี่เหมือนตรงนี้หนาตรงนี้บางเออมันก็เลยแบบออกมาแปลกๆนะครับแต่ถามว่าป๊อปไหมฟังครับ ป๊อปในระดับหนึ่งแต่รูดไม่ได้ นะ รูดไม่ได้ นะแต่ถามป๊อปไหมก็ป๊อป อ่าคล้ายๆอันทั่วไปนะครับป๊อปหนึ่งด้านไม่ป๊อปหนึ่งด้านนะแต่ตรงด้านบนเนี่ยอ่อนทำให้การเล่นแบบไม่ไหลลื่นบางทีตรงนี้เราแบบป๊อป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 อะไรตรงนี้เอากดยากก็กดต้องซ้ำๆอย่างเงี้ยเออนะน่าเสียดายมากๆนะครับอีกด้านนึงครับอ่ะเป็นรูปคนอย่างนี้เฮ้ยอันเนี้ยโอเคมีความใกล้เคียงกับตัวนี้เลยด้านหนึ่งป๊อปด้านหนึ่งไม่ป๊อปเหมือนกันเป๊ะแต่ว่าแค่วัสดุมันอ่อนกว่านะมันอ่อนกว่าดูดิหยุกยุยหยุกยุยเลยนะครับแต่ถามว่าดีไหมดีตรงที่สีสวยด้วยทุกสามผมชอบมากสีแบบสวยเลยนะครับทุกตัวเลยแหละจริงๆดูดิทั้งสามตัวเห็นไหมสีหวานแหววมากเลยนะครับอ่ะลองกดให้ดูนะครับ นี่ป๊อปนี่คือด้านที่ป๊อปพอดีเลยอ่ะ อ่านี่ป๊อปหมดนะครับให้ด้านหนึ่งปุ๊บจะไม่ป๊อปแล้ว อ่าพอมีเสียงนะแต่มันไม่ได้ป๊อปมากขนาดนั้นแล้วก็อ่อนยวบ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  <laughs> เอออ่ะลองรูดดูสิตัวนี้รูดได้ไหม รูดได้ด้วยเห็นไหม อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดถามว่าที่ร้านนี้นะซื้อตัวไหนดีสุดนะครับก็ตัวนี้เลยตัวนี้กับตัวที่เป็นบอร์ดนี่ใกล้เคียงกันนะนี่ตัวที่สามนะตัวเป็นบอร์ดอย่างนี้ใกล้เคียงกันเลยครับบอร์ดนี่ก็ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับแบบเต็มๆนะมีบอร์ดมาพร้อมกับลูกเต๋านะครับด้านหนึ่งจะไม่ป๊อปอ่าด้านเนี้ยไม่ป๊อปอันนี้ไม่ป๊อปจะกดก็กดยากหน่อยหนึ่งนะครับตัวพลาสติกถือว่าแข็งใช้ได้นะแข็งเกือบเกือบเท่าตัวนี้เลยนะครับอีกนิดเดียวแต่ยังไม่เท่านะก็ยังมีความอ่อนกว่าอยู่บ้างนะครับแต่ว่าป๊อปมากแล้วก็รูดได้ดีด้วยอ่ะนี่ดูนะครับดูรูดนะ เห็นไหมดูได้ทั้งแถวเลยโอ้โห ดีตรงนี้เนี่ยเรารูดได้นะครับเนี่ย นะ อ่าถือว่าผ่านตัวนี้นะครับชอบมากเลยนะครับแต่ก็นั่นแหละครับอย่างที่บอกว่าในร้านนี้ครับพอซื้อของหลายอย่างมามันก็ปะปนคุณภาพกันไปครับตรงนี้แล้วแต่เวรแต่กรรมแล้วแต่ดวงเลยนะครับโอเคนี่ครับร้านที่ห้าร้านสุดท้ายของเราครับออนไลน์ต่างประเทศครับอ่ะนี่กันไปแล้วนะครับกับ Pop It ที่ผมซื้อมาจากห้าสถานที่ต่างๆนะครับเอาจริงๆแล้วไอ้พวกการซื้อของพวกเนี้ยมันมีคำหนึ่งที่เขาเรียกว่านานาจิตตังครับมันไม่ได้มีแค่ปัจจัยเดียวมันมีหลายปัจจัยมากๆเลยที่จะซื้อครับเช่นอ่ะอย่างอำเภอที่ผมอยู่มีร้านขายพวกนี้ทั้งหมดสิบร้านเราก็จะสามารถซื้อ Pop It ได้เท่าที่สิบร้านนั้นมีถูกไหมสมมติว่ามี Pop It อันหนึ่งเป็นรูปดาวสวยมากสีพาสเทลแต่ทั้งสิบร้านนั้นไม่มีเลยผมก็จะไม่สามารถซื้อตัวนั้นได้ถูกป่ะผมก็ต้องหาซื้อช่องทางอื่นเช่นทางออนไลน์ใช่ไหมพวกนี้ครับมันนานาจิตตังครับแล้วแต่ว่าสถานที่ที่เพื่อนไปซื้อเนี่ยเขามีแบบไหนพอให้เราเลือกได้บ้างครับแล้วก็เรื่องคุณภาพอีกบางทีอ่ะเราจะไปยืนกดดูเอ้ยอันนี้เอาไม่เอาแม่ค้าด่าตายพอดีใช่ไหมถ้าเป็นใหม่ๆอาจจะยังไม่รู้ครับถ้าซื้อมาเล่นบ่อยๆแบบผมมีเยอะเงี้ยจะรู้เลยครับจับดูแล้วรู้เลยอ่ะเงี้ยพลาสติกอ่อนอันนี้พลาสติกอ่อนอ่ะเฮ้ยอันเนี้ยแข็งเฮ้ยแข็งแข็งจากตัวเล่นเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่กดจิ้มตัวสองตัวพอรู้นะครับถ้าจับตัวเนี้ยปุ๊บเฮ้ยพลาสติกแข็งเนี่ยรู้เลยอ่ะมันจะรู้นะครับแล้วก็เรื่องราคาเรื่องอะไรโอ้ยมันเยอะแยะไปหมดเลยครับข้อดีข้อเสียก็แตกต่างกันอีกที่ผมบอกไงถ้าไปร้านข้างนอกซื้อเลยเราได้เห็นของได้จับได้สัมผัสแต่ราคาสูงถ้าเราซื้อออนไลน์ครับเราไม่ได้เห็นของครับแต่มีให้เลือกเยอะมีร้านให้เลือกเยอะมีรูปแบบมีสีให้เลือกเยอะแต่ไม่ได้เห็นของครับทำให้เรายิ่งไม่รู้เลยครับว่าเฮ้ยสมมติเราชอบตัวเนี้ยอ่าปุ๊บมันหนามันบางมันป๊อปมันไม่ป๊อปมันดีไม่ดียังไงเราไม่ทางรู้ได้เลยครับจะรู้ก็ต่อเมื่อของมาถึงแล้วแล้วก็แบบแกะปุ๊บทำอะไรไม่ได้แล้ว <laughs> อ่ะก็อย่างที่บอกแหละมันมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันนะครับอันนี้ก็เป็นความพึงพอใจของเพื่อนๆในการซื้อครับผมแค่เอามาลองเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าเฮ้ยเออซื้อร้านนี้จะเจอแบบนี้ซื้อแบบนี้จะมีแบบนั้นข้อดีข้อเสียแบบนี้แบบนั้นอะไรครับเหมือนมาถ่ายทอดประสบการณ์ที่ผมซื้อจากหลายที่มาให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับพูดถึงการสุดท้ายท้ายที่สุดเลยการตัดสินใจซื้อมันอยู่ที่เพื่อนๆครับเงินอยู่ในมือเพื่อนๆอำนาจการตัดสินใจก็เป็นเพื่อนๆครับผมมีหน้าที่มา guideline นิดหน่อยเท่านี้นะครับก็ตอนนี้มันก็กำลังฮิตมากนะครับ Pop It ครับผมมองว่าเป็นอะไรที่ดีนะเหมือนอย่างเนี้ยลูกสาวผมเนี่ยชวนผมเล่นทั้งวันเลยนั่นแปลว่าอะไรครับแปลว่าพ่อกับลูกได้ใช้เวลาด้วยกันอ่าเล่นกับพ่อลูกอ่ะแม่เล่นกับลูกแม่เล่นกับพ่ออ่าเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวนะครับช่วงนี้ก็เล่นกับที่บ้านไปก่อนถ้าโรงเรียนเปิดเทอมเมื่อไหร่ปุ๊บเอาไปเล่นกับเพื่อนไปแข่งกับเพื่อนที่โรงเรียนครับช่วงนี้เรียกว่าเราฝึกสะสมประสบการณ์ที่บ้านไปก่อนแล้วกันนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้คิดอะไรมากไม่ได้ว่าจะซื้อไว้เพื่อเล่นเพื่อแข่งอะไรก็เล่นขำๆครับกดจิ้มเล่นๆเพลินๆไปได้ครับหรือไม่ก็ถ้าเกิดบางทีมันมันกดไม่ค่อยได้เหมือนอย่างอันเนี้ยครับยำเล่นไปแล้วกันนึกว่าเป็น fidget toy หนึ่งชิ้นครับอ่ะยำเล่นอืมนั่งชมนกชมไม้ยำไปอืมอย่างนี้ก็ได้นะครับ <laughs> อ่ะนะครับวิดีโอนี้มีเท่านี้นะครับ Pop It กำลังดังมากนะครับเพื่อนๆมีไอเดียไหมครับอยากให้ผมเอา Pop It ไปทำอะไรไปเล่นอะไรหรือไปทำอะไรแผลงๆบอกมาครับเดี๋ยวผมจัดให้ดูนะครับยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากพลาดวิดีโอจากผมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งข้างๆนะครับผมลงวิดีโอใหม่ทุกวันไม่มีวันหยุดเลยครับสุดท้ายนี้ผมก็ขอให้เพื่อนๆไปเล่น Pop It กันให้สนุกนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับตัวนี้ตัวโปรดของผมเลยครับแป้นหรรษา ปิ้งติดหัวเลย เฮ้